ลูกค้านะครับคุณลูกค้าที่มีบัตรประชารัฐนะครับ สามารถมาใช้สิทธิ์นะครับรูดซื้อสินค้าได้ใน Wisco Express สาขาโนนสูงของเรานะครับคุณลูกค้า
ครับเปิดแต่เมื่อไหร่ครับ เปิดตั้งแต่
เปิดตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับนะ
วันที่เท่าไหร่เมื่อวาน
Wisco Express นะครับเมื่อวานเปิดนะฮะวันที่ 31 อันนี้อยู่บริเวณตรงข้ามศาลเจ้าพ่อโนนสูงนะครับเนาะ
อยู่บริเวณไหนครับ ตอนนี้ โอเคครับ
นะครับนะ
เป็นไงเปิดวันแรกเป็นไงบ้างครับเมื่อวานเปิดทุกวัน
เปิดทุกวันนะครับ วันแรกก็ลูกค้าเยอะอยู่นะครับ
โอเคครับ
นะฮะได้รับการต้อนรับจากนะประชาชนชาวโนนสูงเป็นอย่างดีเลยนะครับ
เอาฝากร้านหน่อยครับ
นะครับผมก็ยังไงนะครับเชิญเลยนะครับคุณลูกค้านะครับนะวิชโก้เอ็กเพรสสาขาโนนสูงนะครับนะเราเปิดทุกวันนะครับ
<chuckles>
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยนะฮะตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาถึงเวลา 22 นาฬิกาทุกวันนะครับมีสินค้าของกินของใช้ของใช้ส่วนตัวมากมายหลากหลายรายการกันเลยทีเดียวนะ
อืมช่วงนี้มีโปรโม
แล้วก็อาหารแช่แข็งนะครับ เราก็มีจำหน่ายด้วยนะครับนะ เช่นลูกค้าที่ชอบรับประทานชาบูหมูกระทะนะ เรามีจำหน่ายด้วยใน Wisco Express นะครับนะแล้วเราก็รับบัตรประชารัฐด้วยนะครับนะฮะ
อืม
นะเพราะฉะนั้นคุณลูกค้าที่ใช้สิทธิ์บัตรประชารัฐรูดซื้อสินค้า อย่างเช่นของเดือนกุมภานี้เนาะก็คือบัตรประชารัฐเนี่ยเข้าเพิ่มให้อีกท่านละ
ครับ
200 ถูกไหมฮะท่านที่มีนะบัตรประชารัฐเดิมอยู่
อ๋อโอเค
200 ก็เพิ่มเป็น 400 บาท ท่านที่เดิมมีอยู่ 3 ก็เพิ่มเป็น 500 บาทเลยนะครับนะถ้าไงก็เชิญเลยนะครับ ท่านที่มีบัตรประชารัฐนะครับนะเข้ามานะครับใช้สิทธิ์บัตรประชารัฐรูดซื้อสินค้าได้ที่วิชโก้เอ็กเพรสสาขาโนนสูงนะครับผมนะพิเศษเลยนะฮะนะตอนนี้นะครับเราก็มีโปรโมชั่นนะครับไปจนถึงวันที่ 6 กุมภาพันธ์เลยนะโปรโมชั่นนะ
6 กุมภา หลายอย่างหลากหลาย
หลายอย่างเลยนะครับ อย่างเช่นน้ำดื่มตาสิงห์นะครับปกติแพ็คละ
อืม
49 บาท วันนี้พิเศษแพ็คละ 39 บาทนะครับ
โอ้
น้ำดื่มอัพฟอร์ฟิน่านะครับผมปกติแพ็คละ 48 บาท พิเศษแพ็คละ 38 บาทนะครับผมเป๊ปซี่ 1.26 ลิตรนะครับปกติขวดละ 25 พิเศษขวดละ 22 บาท
อืม
นะครับแล้วก็เด็ดๆเลยนะครับก็คือขนมไข่นะฮะนะขนมไข่มงคลนะครับ อร่อยละลายในปากนะฮะเพราะว่าทางวิชโก้เราเนี่ยมีนะครับโรงงานผลิตเบเกอรี่เองนะอยู่ที่วิชโก้โฮเซลหัวทะเลนะครับ เราก็เลยมีนะครับขนมใหม่ๆสดๆมาให้ทุกวันเลยนะครับนะขนมไข่มงคลนะครับ
อืม
ปกติ 1 แพ็ค2 ชิ้น 29 บาท พิเศษแพ็คละ 19 บาท โอ้โหนะฮะเพราะฉะนั้นอย่าพลาดเลยนะครับคุณลูกค้า น้ำปลาตาทิพรสนะครับ ขวด 700 มิลลิลิตรนะครับ ปกติขวดละ 32 บาท พิเศษขวดละ 28 บาท แล้วก็น้ำตาลทรายขาวนะครับนะ KBS 1 กิโลกรัมปกติ 1 ถุง 24 บาท พิเศษถุงละ 20 บาทนะครับนะแล้วก็อันนี้เลยนะครับสำหรับนะครับอาหาร แช่แข็งนะสำหรับลูกค้าที่ชอบรับประทานชาบูหมูกระทะนะเรามีอาหารแช่แข็งนะประเภทนั้นจำหน่ายด้วยนะครับนะเข้าไปในวิชโก้แล้วก็คือเข้าเลี้ยวซ้ายไปเลยจะเจอตู้แช่แข็งอยู่ด้านซ้ายนะครับผมนะฮะ
โอเคก็
ก็อย่างเช่น หมู3ชั้นสไลด์แช่แข็ง 1 กิโลกรัมปกติแพ็คละ 265 บาท พิเศษแพ็คละ 249 บาทนะครับมายุรินหมูเด้งนะครับ 500 กรัมปกติถุงละ 55 บาท พิเศษถุงละ 45 บาทเท่านั้นเองนะครับคุณลูกค้า มีสินค้ามากมายหลากหลายรายการกันเลยทีเดียวนะครับคุณลูกค้านะครับนะสามารถที่จะเข้ามาดูได้มาเลือกซื้อกันได้เลยนะครับของได้ของครบครบของถูกสะดวกประทับใจต้องที่ วิชโก้ เอ็กเพรส สาขาโนนสูงครับ
ขอบคุณครับ
ยังไงเชิญนะครับผม